ภาษาไทยคือหัวใจของชาติ คืออัตลักษณ์ของความเป็นไทย ที่สะท้อนภูมิปัญญาและวัฒนธรรมอันล้ำค่า โรงเรียนบ้านยาง ขอร่วมร้อยความภาคภูมิใจ ผ่านกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปรัชญาไหนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง ได้นำคณะครูและนักเรียน จัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าของภาษาไทย และพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทรงธำรงรักษาไว้ซึ่งภาษาไทยของชาติ กิจกรรมภายในงานเต็มเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายวัฒนธรรม นักเรียนได้ร่วมแสดงรำไทยอย่างอ่อนช้อย และแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ สะท้อนความงดงามของภาษาและประเพณี โรงเรียนบ้านยางให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมของนักเรียนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ นอกจากการแสดงแล้วยังมีกิจกรรมส่งเสริมภาษาไทยอีกมากมาย อาทิ การอ่านทำนองเสนาะ การเขียนคำคล้องจอง การประกวดคำประพันธ์ และการแสดงวัฒนธรรมไทย เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้ใช้ภาษาไทยอย่างสร้างสรรค์ ถูกต้อง และมั่นใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โรงเรียนบ้านยางได้มอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมและแสดงผลงานอย่างสร้างสรรค์ เป็นแรงผลักดันให้เยาวชนรักภาษาไทยและภาคภูมิใจในรากวัฒนธรรมของตนเอง โรงเรียนบ้านยางขอเชิญชวนเยาวชนทุกคนร่วมรักษา ส่งเสริม และภาคภูมิใจในภาษาไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป